อ่ะสวัสดีครับ สวัสดี มาถึงก็เปิดสวิตช์เลยนะครับ หน้าจอของMT-09 นะครับ เป็น gen ที่ 4 ตัวล่าสุดนะครับ มาดูโหมดต่างๆ ว่ามีอะไรบ้างเอาเปิดเข้ามาเลยสำหรับด้านซ้ายเนี่ยมันก็จะเป็นจอยสติ๊กนะครับที่จะปรับค่าต่างๆ ส่วนด้านขวานี่จะเป็นโหมดนะครับ ไว้สำหรับตั้งค่าโหมด กดเข้าไปเลือกโหมดที่ใช้งานนะครับ มีทั้งหมด 5 โหมดนะครับ ก็มี Rain Road Sport นะครับ แล้วก็ Custom Mode อีก 2 โหมดก็ดูกันเอานะครับ ที่ Custom ก็จะเข้าไปปรับได้อีกว่าข้างในปรับ traction control ปรับpower mode ปรับอะไรได้บ้างนี่เลยครับ เข้าไปที่เมนูรูปฟันเฟืองนะครับ กดแล้วก็กดปุ่ม Home แล้วก็เลื่อนมาที่เมนูรูปฟันเฟือง เดี๋ยวก่อน อ้าว เข้าไปเลื่อนใหม่ ไป ไป นะครับ จะเป็นเมนูรูปที่เป็นรูปตัวเฟืองครับ เป็น setting คำว่า setting แล้วกันนะ เดี๋ยวเข้าไปก็เนี่ยกดเข้าไปปึ้ง มันก็จะเข้าไปในโหมดต่างๆ ในการ setting การตั้งค่าต่างๆของรถนะครับ ก็จะมีทุกอย่างแหละ แต่นี่เราก็เข้ามาที่โหมดก่อนว่าเนี่ยมี 3 โหมดหลักนะ 3 โหมดหลักนี่ปรับไม่ได้ แต่มี custom mode 2 โหมดที่จะปรับตั้งค่า power mode หรือว่าอะไรต่างๆนะครับได้นะครับ อย่าง power mode นี่ก็ล่อไป 4 เลยระดับนะครับ แล้วก็มี traction control มีslip control แล้วก็มีโหมดความปลอดภัยต่างๆนะครับ Quick shifter ก็ปรับได้นะครับ เนี่ย shift up shift down ปรับได้ แล้วก็มีตัวป้องกันล้อลากตัวBCS Mode นะครับ ก็ลองเล่นกันดูนะครับ ใครอยากรู้ก็ไปที่ร้านไม่ใช่ร้านนะครับ เป็น Yamaha Rider Club นะครับ ทั่วประเทศไปลองได้เลย MT-09 นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ น่าจะมีรถ demo ให้ลองขี่กันแล้วแหละ ผมบอกเลยว่าแจ่มจริงแล้วก็ใส่เทคโนโลยีหลายอย่างมาให้แบบที่เราจะต้องว้าวเลยทีเดียวนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ